มึงอยู่ไหนอะประตูกูเปิดแล้ว
เดินเข้าประตูแรกมา แล้วก็มาเลือกเป็น Music Player Create Lobby Friend Only Random Skill ด้วยเหรอ Two Player Craft Random Skill ไม่รู้คืออะไร เข้ามาได้ปะโอเค ลองใส่เอ้ย
เนาะฮะ
Easy Normal Hard Hard เลย
easy ดิไอ้สัตว์ easy
<laughs>
มึงเลือกอะไรพูดดี
Easy Easy เป็น Easy มา
ๆเออ ดีนะ
L ล็อกมาโอเค
What a charming little hotel.
เฮ้ย ภาพสวย จัด
Bring back any memories?
เฮีย
เอิ่ม
มึงยังไม่ได้อัดใช่ไหมบอกกูที
อ่า อ่านแล้วเรียบร้อย
เพราะสิ่งนั้นจะกลายเป็นสิ่งตกใจที่โง่ที่สุด
<laughs>
เยี่ยมมาก
Going up?
ไม่ I'm gonna going down
เอ้ย มี skill ด้วยเหรอ
อะไรอะ Control คำสาปเหรอ
save ได้ save ได้เหมือนกันไหมอ่ะ
ฮะ ฮะฮะฮะ
save คือ
ได้เหมือนกัน
save คือเราไม่โดน skill อะไรของมันเหรอ
เราไม่โดนคำสาป
Now listen closely.
โอ้ยภาพไม่โหลด
See those floating bits of crystal?
นั่งเลย
Skip tutorial
Those are soul shards.
ย่า skip เออเอาแผนที่ขึ้นลงออกไงอ่ะ ไม่ได้เลยเหรอ แล้วพังไงอ่ะ กดคลิกเหรอ เฮ้ย จุดสีแดงคือมึงเหรอ โอเค
ใช่กูเอง
เพลงมาเริ่มแล้วเหรอวะ
มึงเราวิ่งได้
โดยการกดรอบเดียวเหรอ ใช่ใช่โอเค โอ้ไหวชิล
เราต้องวิ่งไปไหนอะ
ไม่รู้อ่ะ เก็บเพชรให้ครบมั้ง ว้ายเหี้ย
Death by monkey?
อะไร
Oh dear, how embarrassing.
สะดุ้งเลย
มึงตายเหรอ
จะเหลือเหรอเพื่อน <laughs> สวัสดีอามิโก้เฮ้ย ไอ้เหี้ย มึงว่ามันปลอดภัยปะวะ
ก็ไม่รู้
ไปเว้ย วิ่งเร็วๆแค่นี้เองเหรอ รู้สึกว่ามันไม่ใช่ speed ที่กูจะหนีทันน่ะ กูรู้สึกไม่ดีมึง กูรู้สึกไม่ดี ไม่ กูคิดไปเอง
กูก็
คิดไปเอง เสียงอะไรวะ
Here it comes.
อ้าย มีคนมา มีคนมา มีคนตามกู มีคนตามกู มันตามกูอยู่ เออ มันวิ่งให้มันเร็วกว่านี้ไม่ได้หรอวะ ไอ้เหี้ยมันลึก
That's what you get for monkeying around with murder monkeys.
มาดักกูสองทางไอ้เหี้ย
มือ
อะไรอ่ะ
เกมเหี้ย
แจ้งเตือนอะไรอ่ะ คืออะไรว่ามันนับถอยหลังอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ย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 
เอ้ยอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ทำไมต้องเป็นกูทำไมต้องเป็นกู
How embarrassing.
ไหนว่ามันปลอดภัย อ๋อมีอมตะจำกัดด้วยวะ มันนับเวลาถอยหลังเวลาจำกัดของเราดีกว่า เดินไปผิดทางเดินไปผิดทาง เออไฟดับหมายความว่าไง เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ โดนสตันไปน้อง สตันไปอีกนี่ไงแล้วกูเดินมั่วเลย
กูเหลือสามหัวใจกูเหลือสามหัวใจ
แต่กูเหลือสองมันจะหมดแล้ว สองคนอาจจะไม่ไทยไม่ใช่ทางออกนะกูว่า รู้สึก reflex การหมุนจอกูไม่น่าทัน
You've gathered half of the
reflex คนแก่
I would have thought you'd have been shredded.
เนึบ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 โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยนี่ไปเกิดข้างหลังเหรอ ได้ยินเสียงใครวิ่งตามกู มันวิ่งตามกูมาจริงด้วย แล้วกูวนยังไงล่ะแล้วกูวน มันจะสู้ได้เปล่าถ้ากูวนอยู่เงี้ย อ้าวไปน้อง แล้วพี่พิ้วไง นี่ไง พี่รู้แมปเฮ้ยเฮ้ยข้างหลังกูใครวะอ๋อมึงแน่เลย เฮ้ย เพื่อนลากลิงออกไปแล้วสวยเพื่อน ฮึบฮึบฮึบ อย่านะอย่าโผล่มาเพิ่มนะ
กูเกลียดมึงไอ้บอมไอ้เหี้ย
อ้าวกูไม่ได้ทำอะไรเลย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูมาเปิดเวใหม่นี่ไงสตันมอนไป นี่ไง
โอเค
นี่ไง เอ้ย ผมมาเหนือแล้วพี่เหลืออะไรอ่ะทีนี้ ฮะ That easy bro ไฟดับ โอ้ยไฟดับอีกแล้วได้ยังไงมันเกิดอะไรขึ้น โอ้ย16 15 14กาละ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 13
เกลียดมึงไอ้
12 11ได้ยิน
หากู
Dead already?
เป็นอะไร
That's fair. Nobody liked you anyway.
โอ้ ยกูจะตกเก้าอี้สัส เดี๋ยว7อัน bro 7อัน 7 อันเพื่อนเพื่อนมันเหลือแค่7 อัน ข้างไหนวะ โอ้ยกูได้ยินเสียงกูได้ยินเสียง
Gathered all of the soul shards.
ครบแล้ว
The ring piece is now exposed, and the monsters will go into a frenzy.
สัตว์เกือบ แล้วกู ไปไหน
Get to the ring piece before Mr.
โอ้
กูต้องไป ไหนกูต้องไปไหน
Monkey finds It's found you.
ข้างหน้ากูมี ไอ้เหี้ย
You're making it pretty easy to root for the monkeys.
กูเห็นมันอยู่ในแมปมันไม่เดินนะ
You are dead.
กูตาย
ตายเหรอ
Solo <laughs> Solo Leveling <laughs> วิ่งเพื่อนวิ่ง วิ่งเร็วกว่านี้ กูไม่เห็น map กูไม่เห็น map เพื่อน เอ้าเอาสวัสดีศพของฉัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แอด้า LS เว้ย
What the fuck is this?
วิ่ง bro โอ้โหย
I was trying to say anything. I'm gonna fucking kill you now.
ไอ้สัสกูกลับ มาจุด
It's not helping.
เริ่มต้น ชีวิตมึงหมดแล้วใช่ไหม
เอาละค่ะทุกคนวันนี้ก็จบกันไปก่อนนะคะกับเกม Hunted สนุกกันหรือเปล่า ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะ รอติดตาม EP อื่นๆเลย ไว้ด้ากับบอมจะมาเล่นกันเพิ่มเติมอีก บ๊ายบาย เจอกันครับ
เย้